จะทำ review แต่ว่า <laughs> ไม่มีชิ้นส่วนงานที่เอามาเป็นตัวอย่างเลยนะครับ เพราะว่า สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel COMA Review นะครับ คลิปนี้นะครับเราอยู่ในช่วงของ Tool Talk กันนะครับนานๆมาทีเนาะนะครับซึ่งแน่นอนวันนี้ผมก็มีอุปกรณ์ในการทำสีหรือว่า ในการทำโมเดลนะครับเอามาแนะนำแล้วก็ป้ายยาพี่น้องกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาดูเจ้าตัวนี้กันนะครับชื่อมันคือ DC Grinder Set นะครับมันก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ ขัดโมเดลนะครับหรือว่าขัดชิ้นงานอะไรต่างๆนานานี่แหละก่อนจะไปทำสีนะครับจริงๆ อุปกรณ์การขัดหรือว่าใช้ขัดชิ้นงานเนี่ย มันมีเยอะนะมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับมีตั้งแต่เป็นพวก กระดาษทรายน้ำนะครับก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นพวกฟองน้ำทรายก็ได้ฟองน้ำทรายเป็นประมาณอย่างนี้นะ นี่อันนี้คือที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเหมือนกันนะครับยี่ห้อน่าจะเป็นของ 3M ที่เขาตัดแบ่งไว้แล้วนะครับมันก็จะมีหลากหลายเบอร์ให้เราเลือกใช้เนาะซึ่ง จริงๆมันก็ใช้คุณภาพ ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมเคยทำคลิป custom ให้พี่น้องได้ดูไปแล้วก็คือเจ้าตัวนี้นะครับที่เอาไอตัวแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ย มา custom ตรงบริเวณส่วนหัวให้มันเป็นแบบอย่างนี้นะครับเอากระดาษทรายแปะเข้าไปแล้วก็ สามารถแบบ ขัดชิ้นงานได้นะครับซึ่งตัวนี้จริงๆอ่ะมัน work มากเลยนะใช้แล้วแบบโอเคตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่เวลาทำงาน พวกสีโซโดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าทีนี้ที่ตัดสินใจลองสั่งไอ้เจ้าตัวนี้มาเพิ่มนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงคือตรงส่วนบริเวณหัวเนี่ยแต่พี่น้องจะสังเกตก็คือมันจะทำเป็นลักษณะแบบเป็นวงกลมได้อย่างเดียวใช่ไหม มันก็จะเหมาะกับขัด ผิวของชิ้นงานที่มันมีลักษณะ เรียบๆหรือพื้นที่หน้ากว้างอะไรประมาณนี้เนี่ยอย่างผมจะลองให้ดูก็ได้อย่างเนี้ยแบบเนี้ยเราจะสามารถขัดแบบอย่างเงี้ย ขัดได้ปกติ แต่ทีนี้ เวลาที่เราจะต้องขัดในพื้นที่ที่มันเป็นซอกหลืบเล็กๆอะไรประมาณนี้ไอตัวหัวแบบนี้มันก็จะ ใช้งานไม่สะดวกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยลองสั่งไอ้เจ้าตัวนี้มาลองใช้งานดูนะครับตัวนี้มันจะมีหัวที่ มีความหลากหลายกว่านะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันออกมาหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับมันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นยี่ห้อแบบค่อนข้างดังใช้ได้เหมือนกันตัวนั้นก็จะค่อนข้างโอเค แต่ที่ผมตัดสินใจเอาตัวนี้มาก่อนนะครับ ก็คือเพราะว่าหนึ่งด้วยเรื่องของราคานะครับตัวนี้ราคาจะค่อนข้าง ถูกกว่าเยอะเลยราคาอยู่แค่ประมาณ700นะครับสั่งจากแอปส้มมานะครับดูแล้วน่าจะค่อนข้างโอเคตัวนี้มันจะใช้การเสียบไฟเอานะครับก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็ ใช้งานได้เลยไม่ต้องมานั่งคอยชาร์จคอยอะไรหยิบออกมาปุ๊บเราเสียบปลั๊กแล้วก็กดใช้งานได้เลยนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวนี้กัน อ่ะเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูของในกล่องกันนะครับเรามาดูลักษณะกล่องกันก่อนนิดนึงนะกล่องนี้มาเป็นกล่องสีขาวนะครับกล่องกระดาษเป็นกระดาษคล้ายๆกระดาษลังนั่นแหละ แข็งแรงใช้ได้นะครับตัวนี้ก็จะทำจากของจีนเนาะก็มีภาษาจีนมาเต็มเลยตรงชื่อก็จะอย่างที่บอกไปก็คือ DC Grinder Set นะครับด้านข้างนี้เป็นภาษาจีนไม่รู้ S Light นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้อหรือเปล่า ตัวนี้เป็น Power Tool S Light เนี่ยน่าจะเป็นชื่อยี่ห้อเขาแหละนะครับข้างบนก็ไม่มีอะไร ด้านหลังก็ คล้ายกับด้านหน้าแหละมั้งนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น รูปของเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เป็นลายเส้นมานะแล้วก็จะมีเหมือนเอาไว้สำหรับขัดอะไรประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นลักษณะกล่องข้างนอกโดยรวมนะครับทีนี้มาเปิดดูข้างในกันแล้วกันข้างในนะครับ อย่างแรก ก็คือจะให้ดูตัวนี้ก่อน เป็นกระดาษทรายนะครับที่เขาให้มาสำหรับติด กับหัวของเจ้าตัว เครื่องขัดตัวนี้นะครับเขาให้มาทั้งหมด2แผ่นนะ ประมาณนี้นะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนสติ๊กเกอร์นะครับแกะออกมาแล้วก็ไปแปะเข้ากับตรงหัวของตัวเครื่องขัดได้เลยแต่เท่าที่เอานิ้วลูบๆดูแล้วตอนนี้คือ ผมว่าตัวนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับการขัดชิ้นงานพลาสติกที่มันเล็กๆเท่าไหร่นะครับที่มันต้องการความละเอียดสูงเพราะว่าตัวกระดาษทรายมันค่อนข้างหยาบอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้ใช้นะส่วนใหญ่ที่ผมใช้จะ หยาบสุดจะอยู่แค่เบอร์400เองนะครับ400ถึงประมาณ 1,000 2,000 อะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่จะจบ ที่จริงก่อนทำงานสีเนี่ยจบแค่ประมาณเบอร์600ก็อยู่แล้วนะครับไม่ต้องถึงเบอร์พันก็ได้เพราะเราไม่ได้ต่อดิบอะไรประมาณนี้ผิวมันจำเป็นไม่จำเป็นจะต้องละเอียดมากอะไรเงี้ยคือให้มันหยาบนิดนึงเวลาเราพ่นสีอะไรเงี้ยมันจะได้ยึดเกาะได้ดีด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ใช้ไม่ได้นะต่อไปมาดูชิ้นที่2นะครับชิ้นที่2ก็คือจะเป็น ตัวหม้อแปลงนะครับใส่มาให้ในถุงพลาสติก ใสนะครับ อย่างดีเลย หม้อแปลงตัวนี้สเปคมันจะอยู่ประมาณนี้นะอันนี้เขาบอกเป็น model 1220นะครับไฟเข้าเนี่ย100ถึง220โวลต์นะครับก็คือใช้กับบ้านเราได้เลยนะครับแล้วก็50ถึง60เฮิร์ตซ์ output จะอยู่ที่12โวลต์เลยนะครับ2แอมป์นะครับซึ่งก็12โวลต์ก็ค่อนข้างแรงแหละผมว่านะ made in China นะครับประมาณนี้ หม้อแปลงอันนี้ไม่รู้ถ้าเสียแล้วเราสามารถหาซื้อใช้ได้ทั่วไปหรือเปล่านะแต่ว่า เท่าที่เห็นตอนนี้ในแอปส้มเองก็ ตัวหม้อแปลงเนี่ยมันจะมีขายแยกอยู่ถ้าเกิดเสียก็คงซื้อได้อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าความคงทนมันจะแค่ไหนนะครับยังไม่เคยลองใช้นะ อ่ะต่อไป มาดูชิ้นต่อไปนะครับก็จะมี ตัวเครื่องนะครับเป็นพระเอกของเรานะ จะเป็นให้มาลักษณะแบบนี้เลย มาเป็นเหมือนสีเขียวขี้ม้านะครับ มีสติกเกอร์สีทองวิบวับแปะอยู่ตรงนี้ด้วย ตัวเครื่องมีน้ำหนักพอสมควรนะพลาสติกก็ไม่ได้ดูกองแกงมากอะไรเงี้ย เหมือนเมื่อก่อนผมเคยมีตัวเครื่องขัดแบบปกติอยู่อันนึงอะตัวนั้นจับดูแล้วมันจะดูกองแกงกว่าอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้มันจะค่อนข้าง มีน้ำหนักนิดนึงก็เลยน่าจะดีกว่ามั้งนะครับตรงหัวตรงนี้จะมี เป็นตัวล็อกนะครับเป็นพลาสติก จะหมุนได้ด้านเดียวนะนี่หมุนแบบ อันนี้เขาเรียกอะไรทวนเข็มนะครับ ก็คือเวลาเราจะใส่หัวเราก็บิดนี้ก่อนแล้วก็เอาหัวใส่เข้าไปนะแล้วก็บิดล็อกกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้จะมีสวิตช์ ตัวนี้อาจจะมีข้อเสียนิดนึงคือสวิตช์นี่มันเป็นแบบเปิดปิดไปเลยนะมันไม่สามารถแบบเลื่อน volume ความแรงของตัวมอเตอร์ได้นะครับมันไม่เหมือนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะมันเหมือนเราเลื่อนได้นะจะสะดวกหน่อยตัวนี้ก็ความแรงน่าจะเป็นระดับเดียวนะครับเดี๋ยว ลองมา test ดูว่ามันแรงไปหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าเกิดสมมติแรงไปอาจจะต้องไปหาหม้อแปลงที่มันเป็นตัวปรับ แรงดันไฟมาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งไม่งั้นเวลาเราขัดงาน ชิ้นเล็กๆที่ต้องการความละเอียดมากๆมันอาจจะแบบพังก็ได้นะครับตรงหัว ตรงสายไฟตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนรูแจ็คเสียบนะครับเอาไปเสียบกับไอตัว หม้อแปลงตัวนี้เมื่อกี้นะตรงนี้มันจะเป็นนี่ แบบนี้ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ น่าจะเป็นหัวขัดนะ มีชิ้นส่วนหลุดมาอยู่ด้วยในกล่อง อันนี้หลุดมา3ชิ้นนะแล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ แกนก็จะเป็นมันจะมี2แบบนะก็คือแบบแกนตรงนี้เลยนะครับหัวขัดจะอยู่แบบตั้งฉากกับไอตัวแกนเลยกับอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นหัวแบบเหมือนเฉียงประมาณนี้นะครับเขาให้มา ลักษณะหัวมันจะเหมือนกันแต่แค่ตัวแกนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับอันนี้ที่หลุดออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนเอาไว้สำหรับล็อก กับตัวเครื่องของเรานะครับ ให้มาทั้งหมด อย่างละ4ชิ้นนะครับ1 2 3แล้วก็4นะ เท่ากับได้มา8หัว แต่เวลาใช้เนี่ยผมกะว่าจะใช้ไอ้ตัวแบบอย่างนี้มากกว่านะไอ้ตัวที่มันเป็นเนี่ยตัวแบบเนี้ยนะครับเวลาเราลงไปกับงานแล้วมันจะปื๊ดอะไรเงี้ยน่าจะใช้แบบนี้สะดวกกว่า แล้วก็ไอ้หัวที่อยากได้จริงๆก็คือไอ้หัวนี้แหละเนี่ยที่มันเป็นแบบเหลี่ยมๆสามเหลี่ยมเงี้ยเพราะว่ามันจะเอาไว้สำหรับขัดเข้าไปตามซอกของชิ้นงานได้ด้วยนะครับ ต่อไปมีอะไรอีก ก็จะเป็น คู่มือนะครับแล้วก็เป็นพวกใบแมนนวลอะไรเงี้ยบอกสเปครุ่นอันนี้น่าจะเป็นใบ อะไรไม่รู้ การันตีเหรอหรือว่าเป็นอะไรของเขาแหละสักอย่างนะครับ จะบอกแมนนวลก็ไม่เชิงนะ <laughs> เขาไม่ได้เขียนอะไรให้มาสักเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นเหมือนสเปคของไอตัวเครื่องตรงนี้ละมั้งนะครับ นอกนั้นหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นของทั้งหมดที่ให้มาในกล่องนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำหัวขัดกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนจะไปใส่กับเครื่องเนาะอย่างที่ผมบอกก็คือ ผมจะไม่ใช้ตัวกระดาษทรายที่เขาให้มากับตัวเครื่องนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันหยาบไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำเองขึ้นมาเองใหม่แล้วกันนะครับกระดาษทรายที่จะใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะเป็นกระดาษทรายน้ำธรรมดานะครับผมใช้เป็นเบอร์400นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เรามีตัวเทปกาว2หน้านะครับอีกชิ้นหนึ่งที่ต้องใช้นะครับก็ตัวกาว2หน้าเนี่ยแล้วแต่นะครับว่าพี่น้องอยากจะได้แบบที่มันเป็นบางๆไปเลยก็ได้หรือว่าอยากจะได้ที่มันเป็น หนาขึ้นมาหน่อย เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมติดใจเวลาใช้แบบฟองน้ำทรายเพราะนั้นผมก็เลยว่าจะใช้เป็นที่มันเป็นแบบฟองน้ำนี้มากกว่านะครับ วิธีใช้ก็วิธีทำก็แกะมันออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไอ้ตัว หัวเนี่ยที่เขาให้มานะครับแปะเข้าไปยังไงดีวะ มุมไหน <laughs> มุมนี้แล้วกัน ก็พยายามเล็งให้มันตรงๆนิดนึง อย่างเงี้ยครับแปะลงไปเลย แล้วก็ เอา กรรไกรตัดออก อย่างเงี้ย แล้วก็แต่งมันให้เข้ากับรูปทรง นี่นะครับออกมาเป็นประมาณอย่างนี้เนาะ จะได้เป็นอันนี้เป็นหัวทรงสามเหลี่ยมนะครับทีนี้ก็ มาเอากระดาษทรายนะครับ ออกมา แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็ ลอกไอ้ตัวเทปกาวนี่ออก ข้างหลังมัน ไปอย่างนี้ แล้วก็มาแปะ เข้าไปเลย <laughs> หลุดโฟกัสไปหน่อยนะ มองไม่ค่อยถนัด แปะพยายามให้มันดู ตรงๆกันนิดนึง แล้วทีนี้ก็เอากระดาษเอากรรไกรนะครับตัดออกไป ตามทรงมัน นี่ได้แล้วนะครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะ ทีนี้นะครับเราก็มาเอาไอชิ้นหัวขัดตัวนี้นะครับที่เราทำเสร็จไปเมื่อกี้แล้วเนี่ย มาใส่เข้าไปตรงหัวนะครับวิธีการใส่ก็คือเราบิดตรงนี้นะครับตอนแรกมันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหม เราก็หมุนนะครับไปอย่างนี้หมุนขึ้นนะมันจะหมุนได้ทางเดียวนะอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือหมุนลงไม่ได้นะมันก็จะได้ทางเดียวอย่างนี้นะครับจากนั้นก็เอา ตัวแกนตรงนี้นะครับใส่เข้าไปตรงนี้จะมีเป็น ขีดอยู่นะเราก็เสียบอย่างนี้เข้าไปได้เลย นี่นะครับแล้วก็บิดมันกลับมา ล็อก ให้แน่น ชิ้นตรงนี้มันเป็นด้วยความที่มันเป็นพลาสติกอ่ะผมไม่แน่ใจว่าระยะยาวมันจะทนหรือเปล่านะแต่ว่า คือตอนนี้พูดถึงมันก็ พอใช้ได้อยู่แล้วแหละนะครับแบบล็อกแน่นหนาค่อนข้าง ดีระดับหนึ่งเลยนะครับแต่เนี่ยอย่างที่บอกก็คือ ด้วยความที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยแหละเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันอีกว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้ก็หัวจะเป็นแบบนี้แหละแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา ตัวนี้นะครับตรงช่วงท้ายมันตรงสายไฟเนี่ย มาเสียบนะครับเข้ากับตัว สายตัวนี้นะครับที่ต่อมาจากตัว อะแดปเตอร์เมื่อกี้นะครับอันนี้ผมไปเสียบอะแดปเตอร์กับ ไฟบ้านไว้ปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนะนี่เราก็เสียบอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ มาเปิดเครื่องดู นี่ สั่นค่อนข้างแรงใช้ได้นะครับเวลาสั่นมันจะสั่นแบบขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยนะครับ ดูแล้ว <laughs> คือแรงเนี่ยแบบถ้าทำงานหนักๆเนี่ยได้เลยนะครับก็คือมันค่อนข้างโหดอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกตัวเล็กๆแบบโซโดเนี่ยแอบหวาดเสียวนิดนึงนะว่ามันจะแรงก็เดี๋ยวสงสัยอาจจะต้องหาอะแดปเตอร์ที่มันเป็นตัวปรับ แรงดันไฟมาเพิ่มอีกสักนิดนึงดีกว่ามันจะได้แบบเหมือนปรับให้มัน ความแรงมันลดลงนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับสวิตช์เนี่ยเสียดายตรงที่มันดัน มีแค่ on กับ off นะมันปรับ ความแรงไม่ได้ไม่งั้นอาจจะ perfect เลยนะครับก็เนี่ยความแรงก็จะประมาณนี้ เสียงก็จะดัง ระดับหนึ่งนะไม่ถึงกับขั้นดังมากอะไรเท่าไหร่แต่ก็ ใช้ได้แหละเนี่ยมองเห็นในกล้องไหมไม่รู้เวลาขยับ นี่นะครับ แจ๋วอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมว่าลองหาอะไรมาขัดเล่นดูดีกว่าเนาะ จะทำ review แต่ว่า <laughs> ไม่มีชิ้นส่วนงานที่เอามาเป็นตัวอย่างเลยนะครับเพราะว่างานที่ต้องขัดก็ขัดไปหมดซะแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมขัดแกนนี้ให้ดูแล้วกันนะครับมันจะมีแบบเนี่ยติ่งๆเหมือนพวกที่ตัด เหมือนใช้ครีมตัดเอาไว้นะครับประมาณนี้กับตัวแผง runner แล้วกันนะครับก็ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรนะครับก็เปิดสวิตช์ แล้วลองขัดดู อันนี้กระดาษทรายเบอร์400นะ ลองเทสดูก่อนสักนิดนึง เนี่ยนะครับ คือมันขัด โคตรดี <laughs> ด้วยความที่มันแรงนะแล้วก็ไอตัวกระดาษทรายเนี่ยจริงๆเราสามารถเลือกเบอร์ตามความแบบเหมาะสมเนี่ยพี่น้องลองดูเศษ ที่มันหลุดออกมาจาก ไอตัว แผง runner เนี่ยเห็นไหมเป็นผงๆเนี่ย คือมันขัดเร็วมากเนี่ยเห็นไหมมันแหว่งเข้าไปเลยอ่ะอันนี้ผมใช้กระดาษทรายเบอร์400อย่างที่บอกไปนะครับถ้าอยากให้ได้เร็วกว่านี้พี่น้องก็ใช้แบบให้มันหยาบขึ้นกว่านี้ก็ได้ตัวกระดาษทรายอะไรเงี้ยนะครับก็เนี่ยเห็นไหมประมาณเนี้ยคือขัดแล้วมันไม่เปลืองแรงด้วย ระดับการสั่นของ ไอตัวเครื่องตัวเนี้ย ก็ไม่ถึงกับขั้นเยอะมากจน สะเทือนมือหรืออะไรอะไรประมาณนี้ พอก่อนนะครับก็ นี่ดูเศษที่หัวมัน คือขัดออกมาแล้วแบบ ค่อนข้างโอเคเลย คือตอนนี้ใช้แล้วแบบผมว่าค่อนข้างโอเคคือถ้าสมมุติแบบขัด ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันได้เลยไม่มีปัญหาเลยนะครับอาจจะแอบแรงไปหน่อยซะด้วยซ้ำหรือเปล่าครับนี่ให้ดูอีกทีหนึ่งตัวชิ้นงานเห็นไหม เมื่อกี้จากที่มันเป็นเดือยขึ้นมาเนี่ยแบบแหว่งไปจนแบบอย่างนี้เลยเกือบจะเรียบเลยอันนี้ผมขัดแค่หยาบๆดูนะยังไม่ได้อะไรมากมาย ทดสอบดูว่าประสิทธิภาพมันจะเป็นประมาณแค่ไหนด้วยความแรงเนี้ย ผมค่อนข้างถูกใจนะเพราะว่าอย่างงานเวลาที่ผู้อุปการะส่งมาเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เป็นงานพวกงานชิ้นเล็กๆพวกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวบางทีมันจะมี ต้องขัดพวก อีโป้ที่เราต้องปั้นพอกปั้นเสริมอะไรประมาณนี้ไปด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้น ไอตัวหัวขัดตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะ ครอบคลุมนะครับใช้งานได้ถึงกับไอ้พวกนั้นได้เลยแล้วก็ด้วยความที่หัวมันตรงแกนมันจะมีลักษณะของ ฉากแบบนี้ด้วยมันเลยทำให้ ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับในระดับหนึ่งเลยแหละมันแบบสามารถรับกับชิ้นงานได้นะครับถือว่าแจ๋วดีนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำการทดลองใช้เจ้าตัว DC Grinder Set ตัวนี้นะครับให้พี่น้องได้ฟังกันสักนิดนึงนะครับถึงข้อดีข้อเสียเนาะว่าน่าซื้อน่าใช้ประมาณไหนยังไงนะครับอย่างแรกเอาข้อดีก่อนละกันข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับก็ เท่าที่จับดูผมว่ามันไม่กองแกงนะแล้วมัน ดู ก็ราคาในราคาประมาณ700นิดๆอะไรเงี้ย700กว่าบาทอะไรประมาณนี้ไม่ถึง800อ่ะก็ค่อนข้างคุ้มค่าที่จะสั่งมาใช้พี่น้องท่านไหนที่อยากแบบทำงานแล้วประหยัดเวลาที่ต้องขัดเยอะๆอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ประหยัดเวลาขัดอะไรเงี้ยตัวนี้ผมว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ราคาอย่างที่บอกไปก็คือถือว่าโอเคอยู่นะครับถ้าเกิดเป็นตัวขัดแบบนี้ที่เป็นยี่ห้อดีๆเลยมันก็จะเป็นหลักพันเลยนะครับเคยเห็นอยู่แบบ หลากหลายพันก็มีนะ <laughs> อันนั้นคือจะเป็นแบบสุดยอดเลยหลายคนคงไปไม่ไหวไอ้ราคานั้นนะมันเป็นสำหรับพวก modeler มืออาชีพจริงๆที่เขาแบบทำงานได้ตรงได้ตังค์เยอะๆอะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะไปใช้แบบดีไปเลยได้แต่ว่าอย่างพวกเราทำงานแบบ แก๊กก็แก๊กเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ตัวนี้ก็สามารถแบบเอามาใช้แบบขำๆไปก่อนได้นะครับตัวละแบบ 700-800 อะไรประมาณนี้นะครับใช้ได้อยู่ แล้วก็การขัดอะไรเงี้ยก็อย่างที่ทำให้ดูไปนะครับก็คือมัน ใช้งานค่อนข้างโอเคนะครับก็คือขัดได้เลยแหละนะครับ ทั้งงานเล็กงานใหญ่อะไรเงี้ยด้วยความที่ไฟมันแรงนะทั้ง12โวลต์เลยนะครับมันก็ทำให้แบบ ครอบคลุมงานที่เราจะใช้ขัดได้ไม่ได้ขัดได้แค่แบบไอ้พวกงานเล็กๆอย่างเดียวอะไรเงี้ยเพราะตัวมอเตอร์มันค่อนข้างแรงนะ ไปขัดพวกงานใหญ่ๆพวกอีโป้งอีโป้เวลาแข็งๆแล้ว อันนั้นก็น่าจะขัดได้นะครับประมาณอย่างนี้แล้วก็อย่างนึงก็คือเนี่ยด้วยความที่มันเป็นใช้เสียบไฟบ้านเลยนะครับเวลาเราใช้ก็จะค่อนข้างสะดวกนิดนึงก็คือ อยากจะหยิบใช้ตอนไหนมาก็เสียบไฟบ้านปุ๊บแล้วก็เปิดสวิตช์ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งคอยรอชาร์จไม่ต้องอะไรประมาณนี้เหมือนยี่ห้ออื่นๆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดดีของเจ้าตัวนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงจุดเสียกันบ้างจุดเสียก็ เรื่องของระยะยาวเนี่ย ความคงทนอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะทนได้ประมาณแค่ไหนนะครับเดี๋ยวก็ต้องลองใช้ระยะยาวไปอีกทีหนึ่งว่า มันเป็นประมาณยังไงนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงนะครับเสียงก็อาจจะดังนิดนึงนะครับด้วยความที่มันเป็นมอเตอร์แรงอะนะเวลาใช้งานมันก็อาจจะมีเสียงดังบ้างอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นดังดังดังแบบดังรำคาญอะบางทีปั๊มลม <laughs> ทำงานนะเสียงยังดังกว่าไอ้นี่อีกนะครับก็ถือว่าพอได้แหละนะครับแต่ว่าผมก็มาไว้ในเป็นข้อเสียหน่อยละกันสำหรับพี่น้องท่านไหนที่บางทีอาจจะแบบ ไม่ชอบเสียงดังอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องการสั่นอะไรอย่างที่ผมบอกไปก็คือมันก็ไม่ได้สั่นจนมือสั่นอะไรเงี้ยแต่ใช้นานๆอาจจะมีชามือชาบ้างก็ต้องใช้แบบใช้แล้วพักใช้แล้วพักนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัวเครื่องขัด DC Grinder Set ตัวนี้นะครับก็พี่น้องท่านไหนถ้าสนใจนะครับก็ลองไปตามหาดูในแอปส้มนะครับสะดวกใจร้านไหนก็ สั่งร้านนั้นได้เลยนะครับโอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับของคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาของเล่นอะไรมาเล่นหรือว่าทำสีตัวอะไรหรือว่าเอาอุปกรณ์อะไรมาให้พี่น้องได้รับชมกันอีกนะครับยังไงฝากลองมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงเนาะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะ ส่งงานมาทำนะครับทำสีหรือว่าประกอบต่อดิบอะไรต่างๆนานานะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับทางเพจที่ผมขึ้นมาณตอนนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันว่าลักษณะงานเป็นยังไงประมาณนี้นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับพี่น้องท่านไหนอยากสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับโอเคคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า